ครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอย่างด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นโดรนลำเลียงสัมภาระซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับได้มีการผลิตผลงานนี้ขึ้นมานะครับและโดรนที่เห็นอยู่ในขณะนี้สามารถแบกน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมครับ เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยเยาวชนคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับได้ให้ทีมงานหนูน้อยเจ้าเวหาเร่งสร้างอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในการใช้ลำเลียงสัมภาระที่สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ในจำนวนครั้งละมากๆให้ได้อย่างเร็วที่สุดและทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบและล่าสุดในขณะนี้ก็สามารถสร้างโดรนที่สามารถแบกรับน้ำหนักได้กว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ยกไปส่วนเนื้อนะ
นายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเปิดเผยว่าทางสมาคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญถึงการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะล่าสุดที่ทางสมาคมและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอวได้เข้าสนับสนุนช่วยเหลือในการลำเลียงสัมภาระส่งต่อให้กับผู้ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่ที่การช่วยเหลือทางด้านอื่นๆไม่สามารถเข้าถึงได้ทางสมาคมจึงได้ถอดบทเรียนดังกล่าวมาเร่งในการสร้างโดรนลำเลียงสัมภาระให้สามารถรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นจากเดิมสามารถรับน้ำหนักได้ สี่สิบ กิโลกรัมและความสำเร็จครั้งนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมพร้อมทั้งพัฒนาในเรื่องของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยฝีมือจากเยาวชนหนูน้อยเจ้าเวหาซึ่งเป็นผลงานคนไทย
แล้วก็ นะครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆในประเทศไทยจะเล็งเห็นถึงขีดความสามารถของคนไทยที่มีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกด้านนายวีรชาติค้ำคูณหนึ่งในทีมงานหนูน้อยเจ้าเวหาโดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับระบุว่าทันทีที่สามารถสร้างโดรนลำเลียงสัมภาระได้สำเร็จรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ล้วนแล้วเป็นฝีมือและศักยภาพของคนไทยเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่สำคัญโดรนที่สร้างจะถูกไปใช้ในการสนับสนุนตามภารกิจต่างๆตามที่สมาคมต้องการไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านอุทกภัยดับเพลิงหรือทางด้านอื่นๆตามความเหมาะสม
เราต้องการระยะทางที่ไกลมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เวลาได้นานกว่าเดิมแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่เราเข้าไปสู่พื้นที่จริงแล้วเราได้ทำงานจริงเราถึงต้องกลับมาพัฒนาด้วยการใช้โดรนที่มีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลผมก็มองว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับที่ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสังกัดกระทรวงอวโดยเฉพาะวันนี้จากภาพที่ท่านเห็นนะครับเราพยายามพัฒนาโดยฝีมือเด็กไทยและคนไทยนะครับตัวผม support อะไรเด็กๆเหล่านี้ได้ผมเต็มที่เลยแล้วเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับเด็กยังสามารถที่จะสอนต่อแล้วก็พี่สอนน้องเพื่อนสอนเพื่อนถ้าเป็นผลิตโดยฝีมือคนไทยเนี่ยก็เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกเลยในไทยตรงนี้ก็อยากจะฝากผู้ใหญ่ใจดีว่าของไทยที่ผลิตเองเนี่ยเราสามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ได้
โดรนลำนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อสำหรับบินเพื่อรับสัมภาระที่ มากกว่าโดรนปกติครับเพื่อในหลายภารกิจเช่นภารกิจช่วยน้ำท่วมภารกิจกู้ภัยดับไฟป่าอย่างนี้เป็นต้นครับท่านอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลเนี่ยท่านสั่งเลยครับว่าต้องมีโดรนประเภทนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับพวกเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันตั้งใจทำผลิตโดรนลำนี้ขึ้นมารู้สึกภูมิใจมากๆครับเพราะว่าตัวโดรนลำนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นลำแรกๆของประเทศไทยแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆครับซึ่งเราก็พร้อมที่จะนำไปช่วยภารกิจ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ